พี่น้องประชาชนชาวไทยมุสลิมบางส่วนนะครับก็ได้เดินทางไปถึงแล้วที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตั้งแต่วันที่ เก้า ไปจนถึงวันนี้นะฮะซึ่งมีการขึ้นเครื่องบินจากสนามบินหาดใหญ่ก็ดีจากสนามบินนราธิวาสก็ดีนะครับซึ่ง ทั้งหมดนี้นะครับก็มีการลงที่สนามบินนครมะดีนะห์ซึ่งผู้ประกอบพิธีฮัจญ์เหล่านั้นนะครับคุณผู้ชมก็จะไป พำนักอยู่ในนครมะดีนะห์ก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ไปยังนครมักกะอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับผู้ชมครับเมื่อพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ประกอบพิธีฮัจญ์นะฮะไปถึงที่เมืองมะดีนะห์แน่นอนนะครับเขาก็จะมีการไปศึกษาแหล่งศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆอย่างภาพบรรยากาศนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้ประกอบพิธีฮัจญ์นะครับได้ไปศึกษาแหล่งประวัติศาสตร์ใน เมืองมะดีนะห์หรือว่าในนครมะดีนะห์นั่นเองครับโดยภาพนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศที่ภูเขาอูฮุดนะครับซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่ทางตอนเหนือของเมืองมะดีนะห์มีความสูงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด เมตรแล้วก็มีความกว้างประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจุดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่มียุทธการที่เขาอูฮุดแล้วก็เป็นพื้นที่สงครามที่สองระหว่างมุสลิมกับผู้ปฏิเสธศรัทธาเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นนะครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เหล่าฮุจญาตนะครับก็ได้มีการเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกให้ ญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้เห็นบรรยากาศของการประกอบพิธีของพวกเขานะครับผู้ชมครับแล้วก็ได้มีการเยี่ยมสุสานของ นักรบหรือว่าของคนที่ เป็น เป็นเป็นเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในทางศาสนาอิสลามนะครับบางคนก็ขึ้นไปถึงบนเขาอูฮุดนะครับเพื่อจะไปดูทิวทัศน์แล้วก็ไปขอพรอะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่าจุดสำคัญตรงนี้ก็จะเป็น จุด จุดเช็คอินจุดถ่ายภาพนะครับแล้วก็มีบรรดาไกด์หรือว่าแซะต่างๆนะครับก็ได้มีการเล่าประวัติศาสตร์ต่างๆที่เกิดขึ้นณจุดนี้นะครับต่อมานะครับผู้ชมครับฮุจญาตกลุ่มนี้ก็ได้เดินทางไปยังมัสยิดกูบะนะฮะซึ่งเป็นมัสยิดหลังแรกที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็ท่านสหายนะครับหรือว่าซอฮาบะห์ได้ก่อสร้างด้วยตัวของท่านเองนะครับหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้มีการอพยพมาจากเมืองมักกะฮ์ไปยังเมืองมะดีนะห์นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเมื่อฮุจญาตได้เดินทางไปยังนครมะดีนะห์และนี่สิ่งหนึ่งหรือว่าแหล่งหนึ่งที่ไม่พลาดนั่นก็คือ สวนอินทผลัมนะครับจุดนี้ก็จะมีอินทผลัมหลากหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะอินทผลัมอัจวะถือว่าเป็นอินทผลัมที่นิยมมากที่สุดในหมู่พี่น้องมุสลิมนะครับก็ได้มีการไปเยี่ยมชมไปเช็คเช่นเดียวกันนะครับผู้ชมครับ